มาถึงอุทยานแล้วนะครับ แต่ยังลงไปไม่ได้ฝนตก เช้านี้เราก็จะใส่บาตรกันที่สะพานบุญวัดตะพังทองนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ร้านพิซซ่าเตาฟืนสุโขทัย ตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้าตลาดท่าน้ำรับเสด็จกันแล้วนะครับ อืม รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณ แล้วก็มีติ่มซำด้วยนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดตะพังทอง ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานบุญที่เราจะไปตักบาตรเช้ากันที่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปหาที่รอใส่บาตรกันนะครับ พระท่านก็จะเดินมาจากวัดทางด้านนู้นนะครับ ข้ามสะพานมารับของใส่บาตร
โอ้นี่มาเป็นครอบครัวเลยนะ อ้าวสาธุสาธุ
ตรงด้านข้ามวัดก็จะมีร้านนะครับจำหน่ายชุดใส่บาตรนะครับ เป็นชุดละร้อยก็มีชุดละยี่สิบก็มีนะครับ ถ้าใครไม่ได้เตรียมของมาก็มาสามารถมาซื้อชุดใส่บาตรกันที่หน้าวัดได้นะครับ สุดสะพานก็จะมองเห็นเจดีย์นะครับ ของวัดตะพังทอง ดูสวยงามมากเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ร้านพิซซ่าเตาฟืนสุโขทัย บรรยากาศร้านก็มีเตาฟืนอบพิซซ่าอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ
แครอทแครอทแครอท กินเลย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 กิน
ยอดวันนี้ก็ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ พิซซ่าเตาฟืนสุโขทัย เดี๋ยวเราไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกันต่อนะครับ
ทำไมพี่บอกมองเห็น
มาถึงอุทยานแล้วนะครับ แต่ยังลงไปไม่ได้ฝนตก
พ่อครับตอนตอนฝนหายตดก่อนจะไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนครับ ที่นี่ก็ยังมีให้บริการทั้งรถราง รถไฟฟ้าให้เช่านะครับ แล้วก็จักรยานสามารถปั่นได้ จุดจำหน่ายบัตรก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านในอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วเข้าชมอุทยานก่อนนะครับ รถรางคนละเท่าไหร่ครับ
คนละสามสิบบาทครับ
คนละสามสิบ
หนึ่งรอบประมาณสิบห้านาทีมีคนบรรยายให้ฟังตลอดทาง
เด็กก็สามสิบไหมครับ
เด็กสิบบาท
เด็กสิบบาท
ใช่
ผู้ใหญ่สี่คน เด็กสองคน
ผู้ใหญ่สี่นะครับ ผู้ใหญ่สี่เด็กสอง ร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถรางกันนะครับ ขึ้นเลยครับ รถออกแล้วนะครับ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับ ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นเจดีย์ห้ายอด หรือว่าเจดีย์ยอดกุด ขวามือนี้นะครับก็จะเป็นทางทิศใต้ของวัดมหาธาตุครับส่วนต้นโพขวามือนะครับจะชื่อว่าต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้นะครับก็จะมีอายุราวๆเกือบหนึ่งร้อยปีแล้วครับ เมล็ดพันธุ์ของต้นนี้นะครับเราได้มาจากประเทศอินเดีย
เดี๋ยวเย็นนี้เราไปหาของกินและเดินเที่ยวที่ตลาดท่าน้ำรับเสด็จกันนะครับ อยู่ห่างจากที่พักประมาณ สิบสอง กิโลเมตรครับ ตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้าตลาดท่าน้ำรับเสด็จกันแล้วนะครับ อ๋อ มาจากนครสวรรค์ครับ หกคนครับ ครับ ตลาดที่นี่ก็เปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงสี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม ก็เป็นตลาดของกินนะครับ คล้ายๆถนนคนเดินนะครับ ร้านขนมเบื้องก็มีนะครับ ร้านส้มตำ ร้านนี้ก็เป็นลาบทอด ยำแหนม ยำวุ้นเส้นนะครับ ชุดละสี่สิบบาท ร้านไส้กรอกสุโขทัยครับ ร้านนี้ก็เป็นไข่ลูกกอกย่าง ทอดมันย่าง ข้าวจี่ ร้านสปาเกตตี้ขี้เมากะเพราหมูข้าวผัดครับ มีร้านขายสายไหมด้วยนะครับ ไม้ละสิบบาท ได้สายไหมไปให้น้องออมสินกับน้องโอโซนนะครับ กว่าสายไหมจะมาถึงแฟบหมดเลยนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณ แล้วก็มีติ่มซำด้วยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวจะเปิดขายเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ร้านก็เปิดเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มนะครับ ของทุกวัน มื้อเที่ยงวันนี้ก็ ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ
มีขนมด้วยครับ มีตู้เย็นนะครับ มีตู้เสื้อผ้าด้วยครับ มีอาจารย์นะครับ มีทีวีนะครับ ก็น่าจะอ่านมากเลยครับ
เดี๋ยวเช้านี้เราไปกินต้มเลือดหมูกันนะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามกับร้านหมอมาโนดนะครับ โอ้ ได้หมูเยอะเลยนะครับ อืม รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้วันที่สุคนทาเวด้วยนะครับ